สวัสดีครับ ผมนัทเฟอร์กี้นะครับจาก ฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้านี่เลยครับ Next Gen Ranger Stormtrak นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับขุมกำลังของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ให้แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ e-shifter ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับ รุ่นนี้นะครับของเรานะครับ พิเศษเลยไฟหน้าของเรานะครับ จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะฮะ ไฟหน้า Matrix ของ แอล อี ดี ของเราดียังไงนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าขับรถกลางคืนนะครับ ทางทางนะครับมืดสนิทไฟทางไม่มีนะครับ ระบบ auto high beam ของเราจะทำงานนะครับโดยการเปิดไฟสูงขึ้นมานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ในกรณีที่มีรถสวนมานะครับ ไฟเราจะ drop ไปข้างหนึ่งนะครับ ข้างที่รถสวนมานะครับ โดยไฟของเรานะครับ อีกข้างหนึ่งจะยังสาดไฟสูงปกตินะครับทำให้ไฟของเราไม่แยงตาคันด้านหน้านะครับ ซึ่งไฟ Matrix ของเรา แอล อี ดี แอล อี ดี ของเรานะครับค่อนข้างมีประโยชน์ในการใช้งานนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ครับจะเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ โลโก้ FORD นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำกาไฟนะครับ สวยงามนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ โปรนี้นะครับ ผมลืมแนะนำโปรเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำโปรนิดนึงนะครับ ลูกค้านะครับอ่าออกรถนะครับที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดนะครับ ลูกค้าสนใจชุดแต่ง Hamer ครับ ลูกค้าแต่งชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดแต่งอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ นะครับ เริ่มที่นี่เลยครับ กันชนหน้า Hamer นะครับ กันชนหน้า Hamer ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ มาพร้อมกับห่วงลากด้านล่างเลยครับ ห่วงลากตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ช่วยช่วยลากรถเพื่อนได้ในกรณีที่ลูกค้าไปแคมปิ้งนะครับ ติดโลนติดลมอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนสามารถช่วยเราได้นะครับ แล้วก็นะครับมีไฟมาให้ด้วยนะครับสำหรับชุดแต่ง Hamer ด้านหน้านี้เพิ่มแสงสว่างในยามกลางคืนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างนะครับ ทางด้านข้างของเรานะครับ ทางด้านข้างของเรานะครับ รุ่นนี้ลูกค้าใส่ซุ้มล้อของ Raptor เข้ามานะครับทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางแม็กกับยางนะครับอ่ายางของเราจะเป็นยางโตโยนะครับ เป็นยางโตโย Open Country อาร์ ที นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับแม็กเลนโซขอบ ยี่สิบ เลยครับ ดุดันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้าง ทางด้านข้างนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนบันไดข้างนะครับ เป็นบันไดข้าง Hamer เช่นกันนะครับ รุ่นนี้นะครับโหดูครับสวยงามบึกบึนนะครับ ใช้งานได้จริง สามารถขึ้นเหยียบนะครับ ขึ้นเหยียบใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ ดูแข็งแรงดุดันนะครับคันนี้แต่เรามาดูทางด้านหลังต่อเลยนะครับ roll bar ของเรานะครับ roll bar ตัวนี้นะครับของเราสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้ถึง ห้า ระดับนะครับ ในการที่ลูกค้าจะใช้บรรทุกของต่างๆนะครับ ขึ้นหลังคานะครับ ส่วนเราหลังคาด้านบนของเราสามารถปรับได้เช่นกันนะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่ลูกค้าไปแคมปิ้งบรรทุกของหนักๆนะครับ คันนี้สามารถลุยได้เลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้าย ทางด้านท้ายของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับใส่แถบท้าย FORD เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จะเป็นแถบท้ายแต่งสวยงามเลยครับ แล้วก็พร้อมด้วยโลโก้อะคริลิก Ranger ด้านล่างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางกันชนท้ายนะกันชนท้ายนะครับ รุ่นนี้ของเราจะเป็นรุ่น Hamer เช่นกันนะครับ ลูกค้าใส่กันชนทางด้านหน้าและก็ด้านหลังเป็นของ Hamer เลยครับ รุ่นนี้นะครับโอ้โห แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีห่วงให้ สอง ห่วงด้านล่างเช่นกันนะครับ เอาไว้ลากจูงเพื่อนได้เช่นกันนะครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า นะครับ ทาง Ford ของเรานะครับ มีบริการนะครับ แต่งรถตามใจลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นแต่งแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนแจ้งทางเซลล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัทเฟอร์กี้นะครับ มีโปรดีๆมานำเสนอนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า สอง ครับ แปด ห้า แปด สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือลูกค้าท่านไหน walk in เข้ามาที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม ห้า ได้เช่นกันนะครับ รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ